โรงเรียนบรบือวิทยาคาร จังหวัดมหาสารคาม เฉือนเอาชนะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา ในการแข่งขันอากาศยานปีกหมุน สี่ใบพัดหรือ Drone รอบเก็บคะแนนที่จังหวัดเชียงรายก่อนไปแข่งขัน รอบชิงชนะเลิศ ถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดสกลนครในสัปดาห์หน้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สนามโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม อำเภอเมืองเชียงราย นางสาวสุกัญญาธีระกูลเลิศ เลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ
มีสถาบันให้ส่งนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันถึง
ดร. ธวัชชุมชอบ
สี่สิบห้าทีมจากขณะนี้
ผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม
นางสาวสุกัญญาธีระกูลเลิศเลขาธิการคณะ
ดร. ปรีชาอนุรักษ์ รองนายกเทศมนตรีนครเชียงราย
ครูโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม
นายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล
ประกอบด้วย
นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ
หนึ่งนาย
ร่วมพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการแข่งขัน อากาศยานปีกหมุนสี่ใบพัด หรือ Drone ในรายการศึกปีกหมุนประลองปัญญา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีสถาบันการศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน ยี่สิบ แห่ง จำนวน สี่สิบห้า ทีม นักเรียนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน เจ้าพนักงานอัญเชิญถ้วยพระราชทานจากขบวนรถแห่รอบเมือง ส่งมอบให้ผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ขึ้นสู่เวที ต่อหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นางสาวสุกัญญานำถ้วยพระราชทานประดิษฐาน หน้าแท่นพิธี เปิดกรวยถวายสักการะ ก่อนอ่านรายงานกราบบังคมทูล และทำพิธีเปิดการแข่งขัน ผลการแข่งขัน รางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนบรบือวิทยาคาร จังหวัดมหาสารคาม ใช้เวลา หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นาที คว้าเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท เฉือนเอาชนะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา ทำเวลาได้ หนึ่งจุดศูนย์สอง นาที ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รับเงินรางวัล สามหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ โรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษก จังหวัดชุมพร ซึ่งทั้ง สี่สิบห้า ทีมที่แข่งขันเก็บคะแนนที่จังหวัดเชียงราย จะไปแข่งขันชิงชนะเลิศ ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จังหวัดสกลนครต่อไป นางสาวสุกัญญากล่าวว่า คณะกรรมการวิจัยแห่งชาติจัดมอบรางวัลในการแข่งขันอากาศยานปีกหมุน สี่ ใบพัดหรือ Drone ที่มีมูลค่าสูง เพื่อจูงใจและส่งเสริมให้เยาวชน มีการพัฒนาความคิดและความร่วมมือในการออกแบบ สิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญก็คือความร่วมมือให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม
ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในระยะทางไกลๆที่เจ้าหน้าที่หรือว่าเราเองก็เข้าไม่ถึงด้วยความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ฝึกตามรูปแบบที่กรรมการได้ตั้งไว้ให้ ฝึกซ้อมทุกวันนะครับ เพื่อให้มันชิน เพราะการหมั่นฝึกซ้อมทุกวันนะครับ มั่นใจเกินร้อยครับ เฮ้เรียบร้อย
สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือบชเราเนี่ยมองถึงเรื่องว่าทำอย่างไรเด็กของชาติไทยเนี่ยเด็กคนไทยจะมีความร่วมมือกันในการที่จะสร้างและพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ที่จะคิดค้นขึ้นพอคิดค้นขึ้นในเรื่องของเครื่องบิน quadrotor นี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องมีการบิวในการทำในการสร้างทดลองต่างๆเพราะฉะนั้นการสร้างทดลองเด็กก็ต้องใช้สติปัญญาใช้ความร่วมมือทั้งครูนักเรียนร่วมกันความร่วมมือนี้สำคัญเพราะฉะนั้นเงินรางวัลก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จูงใจ
ข่าวเชียงรายทูเดย์ทีวี ร่วมสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีคอนแทค นวัตกรรมใหม่กับการดูแลดวงตาด้วยสารสกัดจากดอกดาวเรือง ติดต่อผู้แทนจำหน่าย ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด หก สาม ศูนย์ แปด ห้า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคเรจินดีผสานก้าวพลังอันทรงคุณค่าจากธรรมชาติเพื่อสุขภาพ สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด หก สาม ศูนย์ แปด ห้า